พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
บริษัท Index International Group จำกัดมหาชนหรือ IND ได้ระดมทุนเป็นครั้งแรก และได้มีการขายหุ้นให้กับประชาชนจำนวน เก้าสิบ ล้านหุ้น เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการลงทุนหุ้นที่มีพื้นฐานดี ต้องเรียนว่า เอ พี เอ็ม เป็นบริษัทที่ปรึกษาการเงิน เข้ามาดูแลบริษัทนี้เป็นปีที่สี่ และก็เชื่อมั่นว่าผลงานของผู้บริหารทุกคนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการผลักดันเรื่องงานโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ โดยเฉพาะงานที่เป็นบริษัททางด้าน consult และที่สำคัญงานทางด้าน design build ซึ่งเป็นโอกาสที่จะเติบโตจากนี้ไป สุดท้ายนี้ในนามของบริษัท เอ พี เอ็ม ในฐานะที่ปรึกษาการเงิน ขอบคุณทางบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสในฐานะแกนรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้น และผู้ร่วมรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นอีก ห้าหก แห่งที่ผลักดันให้การจำหน่ายหุ้นครั้งนี้หมดเป็นที่เรียบร้อยดี และก็ขอขอบคุณทางสำนักงานกลต.ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ที่เปิดโอกาสให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี อย่าง IND เป็นก้าวแรกของการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์เพื่อเติบโตจากนี้ไปครับ ขอขอบคุณขอบใจเด้อ
ผมดรชัยณรงค์ ณ ลำพูน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Index International Group จำกัดมหาชน หรือ IND รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าจดทะเบียนซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาดทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เป็นวันแรก นับเป็นก้าวแห่งความสำเร็จอีกชั้นหนึ่งในการนำพาองค์กรเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ อย่างเต็มภาคภูมิ อันเป็นก้าวสำคัญที่สนับสนุนให้บริษัทมีฐานะทางการเงินที่มั่นคง แข็งแกร่งยิ่งขึ้น และพร้อมขับเคลื่อนธุรกิจให้เจริญเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ รวมทั้งตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ที่ทำให้การสนับสนุนรวมทั้งคำแนะนำที่เป็นประโยชน์โดยตลอดในนามตัวแทนของบริษัทและพนักงาน ผมขอให้คำมั่นว่าจะบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์มีหลักธรรมมาภิบาลดำเนินธุรกิจด้วยความมุ่งมั่นให้บริษัทเจริญก้าวหน้าเติบโตอย่างยั่งยืน สร้างยอดผลตอบแทนที่ดีแก่นักลงทุน และพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการเดินหน้าขับเคลื่อนธุรกิจของประเทศไทยตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ
ดรชัยณรงค์ ณ ลำพูน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บมจ อินเด็กซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล กรุ๊ป จำกัดมหาชน หรือ IND บริษัทก่อตั้งและดำเนินธุรกิจมากว่า สามสิบเจ็ด ปี มีประสบการณ์ความเชี่ยวชาญและให้บริการในงานด้านวิศวกรรมทุกสาขา ครอบคลุมการดำเนินงานทุกส่วนอย่างครบวงจร และเป็นที่ยอมรับในด้านคุณภาพและความน่าเชื่อถือจากลูกค้าทั้งภาครัฐและเอกชนรายใหญ่ ซึ่งการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในครั้งนี้ จะนำเงินที่ได้จากการระดมทุนไปลงทุนในระบบคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และซอฟต์แวร์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและการให้บริการและใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน
วันนี้ตามที่ได้ทำภารกิจตามเวลามาแล้วก็จนกระทั่งถึงเคาะระฆังเปิดตลาดเมื่อราคาปรากฏขึ้นรู้สึกว่าดีใจอย่างมากเป็นความรู้สึกที่ดีใจที่สุดนะในการทำงานที่ผ่านมาในการทำงานประสบความสำเร็จหลายอย่างแต่พอมาเห็นหุ้นที่เรา จะเทรดกันที่หนึ่งบาทกับสิบสตางค์นะฮะปรากฏขึ้นมาเป็นตัวเลขตรงนั้นเห็น
บาทหกสิบบาทเจ็ดสิบ
บาทหกสิบกว่าตังค์นะฮะก็ดีใจมากครับ
เพราะงานที่เป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานของประเทศสนามบินที่เราไปเกือบทุกสนามบิน Index ล้วนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในวันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยถามว่าเมื่อวานที่เราเจอโควิดความรู้สึกของนักลงทุนเนี่ยก็คงมีความรู้สึกอ่อนไหวกับข่าวโควิดแม้ว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเห็นวันนี้เราก็ยังมีความกังวลใจอยู่บ้างแต่ตั้งแต่เราทำโรดโชว์จนถึงการกระจายหุ้นอย่างที่ผมได้พูดนะครับว่าวันนี้เรากระจายหุ้น เก้าสิบ ล้านหุ้นให้กับนักลงทุนเนี่ย ห้าพันหกร้อย คนนั่นแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นสะท้อนถึงความเชื่อมั่นนักลงทุนที่เข้าใจนะฮะรู้จัก Index ซึ่งใน Index เองอาจจะไม่ใช่เป็นบริษัทที่ทำงานทางด้าน retail ที่คนทั่วไปรู้จักเหมือนเราเดินเข้าไปกินข้าวเซเว่นอันนั้นไม่ใช่แต่ว่าการที่เราทำงานเราสื่อสารให้กับนักลงทุนทราบต้องขอบคุณสื่อทุกๆท่านที่ช่วยประชาสัมพันธ์ทำให้นักลงทุนเองก็มีความเข้าใจในธุรกิจของ Index มากขึ้นรู้ว่า Index เป็นใคร Index คือใครไอ้การที่มีนักลงทุนเข้ามาจองซื้อหุ้นจำนวนเยอะมากขนาดนี้เนี่ยผมว่ามันซ้อนให้เห็นถึงความสำเร็จแล้วก็ความเข้าใจในธุรกิจของของนักลงทุนที่มีต่อ Index นะฮะวันนี้มันก็ซ้อนกับราคาที่จริงๆแล้วเนี่ยถามว่า sentiment เนี่ยหุ้นเองก็ยังมีความกังวลใจอยู่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเองเราก็ดีใจ
Index เนี่ยเรา สามสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาถ้าเห็นผลงาน เรามีความโดดเด่นงานในส่วนของระบบขนส่งสาธารณะนะถนนทางด่วนพิเศษ ระบบรางสนามบิน เราถือว่าเรามีผลงานในรอบ สิบ ปีเนี่ยเยอะที่สุดในส่วนงานวิศวกรที่ปรึกษา และมีส่วนที่เราโดดเด่น เราไม่เหมือนเพื่อนๆผู้ร่วมประกอบอาชีพธุรกิจเดียวกัน เรามีงาน design build ก็เห็นผลงานในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมา เรามีผลงานทั้งเรื่องของคลังน้ำมัน ระบบท่อขนส่งน้ำมัน สถานีจ่ายน้ำมัน อาคารจอดรถนะครับที่เราทำให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่างานส่วนของ Design Build เนี่ยเป็นงานที่ทำให้บริษัทมีโอกาสที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดด ถือว่าเป็นธุรกิจที่มีคู่แข่งน้อยก็ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญชำนาญเฉพาะทางแล้วก็พิเศษจริงๆนะเราเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างที่เราไม่ไม่ใช่ผู้รับเหมาก่อสร้างทั่วๆไป เพราะมันต้องอาศัยความชำนาญเรื่องการออกแบบการบริหารโครงการการควบคุมงานก่อสร้างด้วย และแนวโน้มงานในส่วนของงานลักษณะ turnkey นะครับก็จะมากขึ้น ทั้งงานภาครัฐภาคเอกชนต่อไปก็จะเป็นรูปแบบอย่างนั้น ซึ่งก็เป็นโอกาสของเราที่จะมีโอกาสเข้าไปทำงานในส่วนนั้นๆ อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนนี้ที่ทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นด้วย
ครับสำหรับโอกาสในปี หกสี่ อันที่หนึ่งเป็นงานปกตินะฮะก็คือของหน่วยราชการก็หน่วยราชการก็ทางกรมทางหลวงกรมชลกรมอะไรต่างๆกรมเจ้าท่าก็จะมีงานงบประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่ ทยอยออกแล้วก็ไปบิดไปประมูลเพราะว่าเรามีผลงานทางด้านออกแบบพวกนี้ก็จะมีโอกาสในการที่จะได้รับงานเหมือนปีปกตินะและปีหกสี่นี่ก็งบประมาณมาเหมือนปกติแล้วฉะนั้นในปีหกสี่ในงานในส่วนออกแบบหรือส่วนควบคุมงานก็คงจะได้ส่วนปกติส่วนงานที่จะเป็นเรื่องของออกแบบพร้อมก่อสร้างก็คืองานที่เรามีความชำนาญมากกว่าเก่าก็คือหมายว่าเราก็เอางานออกแบบกับงานควบคุมงานมาร่วมกับพันธมิตรทางด้านที่เขาก่อสร้างมาบวกกันแล้วก็เป็นงานออกแบบพร้อมก่อสร้างมูลค่าจึงเยอะขึ้นงานก่อสร้างในปีหกสิบสี่เนี่ยก็เราจะเห็นว่าสนามบินอุตภเปาเริ่มที่จะดำเนินการแล้วเราได้มีการออกแบบตัวรันเวย์ไปแล้วแท็กซี่เวย์ออกแบบไปแล้วก็จะเป็นโอกาสตรงนั้นที่จะมีโอกาสอีกอันนึงประมาณสักวันที่แปดมกราคมนี่ก็จะมีการประมูลเรื่องของการออกแบบพร้อมก่อสร้างหรือสัมปทานเนี่ยเรื่องระบบน้ำมันซึ่งก็จะมีผู้ที่ยื่นประมูลก็อาจจะมีไม่กี่รายผู้ที่ทำงานอยู่แล้วก็อย่างเช่นบริษัทบาฟหรือบริษัทปตทเนี่ยเขาก็คงจะมีโอกาสในการที่จะดำเนินธุรกิจของเขาตามนั้นส่วนเราในฐานะที่เป็นลูกค้าหรือเขาเป็นลูกค้าเราที่เราเคยออกแบบให้เขาควบคุมงานให้เขาหรือออกแบบพร้อมก่อสร้างให้เขาเนี่ยก็ก็เป็นศักยภาพที่ว่าเราจะได้มีโอกาสเข้าไป service เขามากขึ้นหรือว่ามีโอกาสมากกว่าคนอื่นอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะฮะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยงานทางด้านรถไฟอย่างเช่นว่ารถไฟแทมที่ภูเก็ตเราเป็นผู้ออกแบบไปผู้ประมาณการขณะนี้ในปีต่อไปรัฐบาลก็คงจะเดินเครื่องทางด้านรถแทมภูเก็ตส่วนที่เราจะมีโอกาสได้ร่วมกับนักลงทุนต่างประเทศซึ่งเราก็วางแผนไว้ที่จะร่วมกันเพื่อจะได้เสนองานในส่วนนี้ของรัฐงานส่วนนี้ของรัฐก็เป็นงาน พี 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 หรือว่าออกแบบพร้อมก่อสร้างหรือว่าร่วมลงทุนอันนี้ก็เป็นเป้าที่ว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่จะตอบว่า growth ในปีข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมองตรงนี้ต่อไปมากกว่าของเดิมมากกว่าของเดิมก็คือว่าเราทำหน้าที่ออกแบบแล้วพอเขาไปก่อสร้างเราก็ไปคุมงานก่อสร้างแต่เดี๋ยวนี้เรามีโอกาสที่จะไปออกแบบพร้อมก่อสร้างในงานโปรเจกต์ที่เป็นสาธารณูปโภคของรัฐแล้วก็ยังมีงานอื่นๆอีกอีกหลายอย่างที่เขาจะเกิดขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นโอกาส growth ของเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ก็คงจะมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของโควิดเรื่องของงบประมาณอะไรอย่างเงี้ยวัตถุประสงค์ในการที่เข้ามาสู่ตลาดนี่ก็มีหลายอย่างอันแรกเนี่ยเพื่อความมั่นคงหรือว่าความเชื่อถือในมาตรฐานของบริษัทที่จะเป็นบริษัทมหาชนและก็จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อันที่สองนี่ก็คือเงินลงทุนที่เราเราจะได้มาเราก็จะไปลงทุนพัฒนาทางด้านซอฟต์แวร์ทางด้านคอมพิวเตอร์ทางด้านการสื่อสารทางด้านโมเดลหรือทางด้าน Smart Consultant หรือ Smart Engineering ของเราในการที่จะขยายธุรกิจให้ดีขึ้นซึ่งการลงทุนสิ่งเหล่านี้มันจะมีต่อไปในอนาคตอยู่เรื่อยๆฮะเพราะว่าระบบของ ไอ ที หรือคอมพิวเตอร์ต่างๆ ปี สอง ปีก็เปลี่ยนปี สอง ปีก็อัปเกรดอัปเกรด ถ้าเราไม่มีทุนที่เราจะพัฒนาตรงนี้นะฮะเรายังใช้ของเดิมต่อไป เราอาจจะพัฒนาตามคนอื่นไม่ทันหรือแม้กระทั่งต่างชาติที่ขยับเข้ามาแข่งขันเราในเมืองไทย อันนั้นเป็นส่วนที่หนึ่งนะฮะส่วนที่สองในการที่จะเข้าไปสู่งานธุรกิจแบบลงทุนหรือว่าออกแบบพร้อมก่อสร้างหรือร่วมลงทุนในโครงการของรัฐ เราก็จำเป็นที่ต้องมีเงินทุนหรือว่าเป็น working capital เพิ่มมากขึ้นเงินทุนหมุนเวียนในการขยายธุรกิจ เพราะฉะนั้นก็สร้างความพร้อมมากขึ้น ความแข็งแกร่งทางด้านการเงินก็จะทำให้เราทำงานได้คล่อง แล้วก็เจริญเติบโตได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะอย่างเช่นงานประมูลโครงการใหญ่ๆหลายหลายอย่างเนี่ยเขาบอกว่าเราจะต้องมีทุนจดทะเบียนเท่านั้นเท่านี้ หรือว่าเวลาได้งานแล้วทุนจดทะเบียนต้องขยายเป็นแค่นั้นแค่นี้ถ้าเราไม่มีศักยภาพทางการระดมทุนไปประมูลก็ไม่ได้ เพราะว่าทุนจดทะเบียนไม่ถึงจะขยายการลงทุนก็ขยายไม่ได้ เพราะว่าทำไม่ทัน อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์นะฮะก็เราก็จะได้สร้างสวัสดิภาพและก็ศักยภาพในการทำงานให้ดียิ่งขึ้นไปเป็นความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจของทางผู้ว่าจ้างและก็ผู้นักลงทุนก็จะได้เห็นว่าศักยภาพของบริษัทนี่มีการวางแผนที่ดีอย่างไร มองไปข้างหน้าอย่างไร ประสบการณ์ส่วนของบริษัทก็มาจากประสบการณ์ของรัฐนั่นเอง รัฐก็มีการพิจารณาว่าการล็อกดาวน์เนี่ยเศรษฐกิจในภาพรวมเนี่ยถ้าล็อกดาวน์ทั้งหมดเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศก็จะลำบากรัฐบาลคงจะมองดูว่าคงจะจำกัดเป็นพื้นที่พื้นที่ไป แล้วก็ประสิทธิภาพของการควบคุมเรื่องของโควิดนะของประเทศไทยผมว่าดีกว่าหลายๆประเทศในโลกนะที่มีความพร้อมมีแผนงานที่ดี เพราะฉะนั้นงานที่จะออกมาจากรัฐหรือผลกระทบกระเทือนที่จะเกิดจากโควิดนะด้วยประสบการณ์ของรัฐที่ผ่านมา ผมคิดว่าเราจะไม่ค่อยมีปัญหาในการที่รับงานของรัฐนะฮะอย่างเช่นว่างานออกแบบเนี่ยเราประมูลแล้วก็ประมูลงานส่วนงานของรัฐ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีการประมูลกันต่อๆไปเมื่อเราได้งานการออกแบบก็เราก็ออกแบบในสำนักงานเราหรือบางส่วนที่มีความจำเป็นเราก็ work from home แบบที่บ้านเอางานมาส่ง หรือแม้กระทั่งระบบคอมพิวเตอร์ที่บอกเนี่ยเราสามารถที่จะดู working real time เลย คนก็ทำงานอยู่ที่บ้านก็แผนงานก็ปรากฏอยู่ที่จอที่บริษัท แล้วก็พิมพ์เอาออกมาที่บริษัทดังนั้นการวางแผนในส่วนนี้นะเราได้ได้มีประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้ว รวมทั้ง distancing เนี่ยที่ว่าจะให้ทำงานน้อยลงหรือว่าให้มีคนน้อยลงนี่เราก็ที่ผ่านมาสามเดือนที่ผ่านมาตอนต้นปี เราก็ประสบการณ์ตรงนี้เราก็มีการลดคนลดการทำงาน ส่วนผู้ผู้บริหารนี่เรายังยังทำงานเต็มร้อยแผนที่เราประสบ มาแล้วก็คิดว่าเราว่าไอ้ส่วนนี้จะไม่มีปัญหา แล้วรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยเราประชุมไม่ได้เขาก็ใช้ conference นะใช้ซูมซึ่งเราก็ถนัดเราก็ซื้ออุปกรณ์เรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องของซูมนี่มาใช้อีกหลายส่วนใช้งานแต่ละโครงการที่อยู่ต่างจังหวัดก็เราก็คุยกันทุกวันทางทางด้านซูมก็ทำให้เรามีการปรับตัวดีขึ้นนะ เมื่อก่อนยังต้องส่งคนไปประชุมที่ไซต์จะได้เห็นหน้าเห็นตาแล้วไปดูงาน เดี๋ยวนี้นี่ก็แทบจะดูได้ทุกๆวันจากซูมจากหน้าจอ ถือว่าเรามีแผนที่จะป้องกันในเรื่องโควิดได้อย่างดี และงบประมาณรัฐออกมาแล้วเนี่ยการ delay หรืออะไรโครงการของรัฐเนี่ยก็น่าจะไม่มากนักนะด้วยการเจริญเติบโตของบริษัทค่อยๆขยับขึ้นมาแล้วก็มาอยู่ในตลาด เอ็ม เอ ไอ ถามว่าเงินลงทุนที่เราได้ส่วนส่วนนี้นะจริงๆแล้วก็ยังไม่ไม่มากมายนะฮะแต่ทำให้การสตาร์ทอัพของเราขึ้นมาอยู่ในตลาดมีมาตรฐาน ก็มองว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเรามีโปรเจกต์ใหญ่ๆนะผมคิดว่าเราต้องปรึกษาทางด้านการเงินการเงิน เราคงต้องระดมทุนเพิ่มแน่นอนหลายโครงการเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นล้านนี่เขา require ในเรื่องของงบประมาณหรือว่าทุนจดทะเบียนเราคงต้องมีการที่จะเพิ่มทุนกัน ในโอกาสข้างหน้าตามความเจริญเติบโตของโปรเจกต์หรือการพัฒนา infrastructure ของรัฐบาลที่เราจะเข้าไปร่วมด้วย อย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าการออกแบบรันเวย์เหล่านี้ก็อยู่ในโครงการของการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาซึ่งตัวรันเวย์ตัวที่สองเนี่ยตัวที่หนึ่งนี่ของรัฐบาลอเมริกันทำไว้หลายสิบปีมาแล้วสมัยโน้นนะฮะ บี ห้าสิบสอง มาลงตรงนั้นนะนี่เราก็พอเป็นพาณิชย์ขึ้นมาก็ต้องออกแบบอีกรันเวย์หนึ่งอีกรันเวย์หนึ่งเนี่ยเราเป็นคนออกแบบแล้วออกแบบแล้วเรียบร้อยแล้วก็ออกแบบทางคู่ขนานกันเนี่ยเขาเรียกว่า taxiway พอเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องไปออกแบบ taxiway ให้อีกฝั่งหนึ่งของรันเวย์ที่มีอยู่เดิมเพราะรันเวย์ที่มีอยู่เดิมเนี่ยเขาไม่มี taxiway เขาลงมาแล้วก็พอถึงตรงท้ายๆก็เลี้ยวออกอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเขาไม่ได้ใช้เป็นเรื่องของธุรกิจเรื่องของพาณิชย์นั้นเราก็ออกแบบรันเวย์ taxiway แล้วมาออกแบบแบบรันเวย์เอ่อ taxiway ให้กับตัวเก่า อันนั้นก็เป็นงานหนึ่งซึ่งมูลค่าเยอะค่าก่อสร้างก็จะต่อไปก็จะประมาณ สองสามหมื่นล้านค่าควบคุมงานก็สองสามร้อยล้านตัวนั้นและตัวที่สองที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่าอันนี้เราก็เป็นโอกาสที่เรามองว่าถ้าระบบคลังน้ำมันที่จะเกิดขึ้นที่สนามบินอู่ตะเภานะเราในฐานะที่มีผลงานทางด้านออกแบบคลังน้ำมันที่ดอนเมืองและก็ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ออกแบบให้ปัจจุบันก็ไปทำ design build ให้กับเขาในการขยายคลังน้ำมันเพราะถังน้ำมันอีกใบหนึ่งทำที่โน่นนะฮะคลังน้ำมันที่พิจิตรที่ลำปางที่บางปะอินมีผลงานอยู่ในตรงนั้นนะดังนั้นเราก็โอกาสที่ อี อี ซี ที่สนามบินอู่ตะเภาน้ำมันนี่มีทั้งคลังมีทั้งท่อและก็ระบบที่เติมน้ำมันให้เครื่องบินนะระบบเติมน้ำมันให้เครื่องบินก็คือหมายความเครื่องบินจอดตรงไหนก็เติมน้ำมันจากข้างล่างท่อที่ฝังดินมาก็ขึ้นใต้ปีกเครื่องบินแล้วนั้นก็เราหวังว่าจะได้งานในส่วนโน้นนะนอกจากนั้นงานในส่วนอื่นๆที่เป็นของทั้งทัพบกเอ่อทัพเรือและเป็นของผู้ที่รับสัมปทานนะฮะเราก็คงจะมีโอกาสที่จะเข้าไปร่วมเสนอหรือว่าร่วมลงทุนในส่วนอื่นๆอีกสนามบินที่บึงกาฬเราเพิ่งออกแบบสนามบินพิษณุโลกจบไปในอนาคตอาจจะเป็นปีหกสี่นี่เขาอาจจะประมูลก่อสร้างเราก็คงจะต้องไปประมูลในการควบคุมงานหรือบริหารงานสนามบินที่ หาดใหญ่เราก็เพิ่งควบคุมงานก่อสร้างแล้วเสร็จไปเมื่อปลายปีที่แล้วส่วนสนามบินภูเก็ตนั้นที่บริษัทชิโนไทยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างใช้งานมาเป็นปีหนึ่งแล้วเราก็ไปควบคุมงานบริหารงานตรงโน้นและโอกาสต่อไปผ่านการพัฒนาโครงการของการท่าเขายังจะพัฒนาสนามบินสุวรรณภูมิสนามบินดอนเมืองสนามบินเชียงใหม่หรืออื่นๆเนี่ยเขายังมีโครงการซึ่งเราก็คงมีโอกาสที่จะเข้าไปเสนองานเพราะฉะนั้นก็ในเรื่องของ อี อี ซี ก็คงเป็นงานอีกเยอะที่ว่าเป็นสาธารณูปโภคของรัฐที่เราจะมีโอกาสไปตรงนั้นหรือแม้กระทั่งในอนาคตประเทศไทยก็ยังมองถึง เอส อี ซี หรือ Southern เนี่ยนะหรือหรือการพัฒนาภาคใต้ที่จะเป็นเรื่องของระบบอากาศระบบทางระบบน้ำคือที่จะต้องเชื่อมกันอันนี้ก็รัฐก็ได้พร้อมที่จะลงทุนในในส่วนนั้นด้วยปีที่เรามีอยู่เนี่ยนะห้าร้อยกว่าล้านในปีปีที่ปีหน้านะซึ่งหมายความว่าปีนี้เนี่ยฮะ
ครับสิ้นสิ้นไตรมาสสามมีอยู่ห้าร้อยสี่สิบล้านส่วนใหญ่จะรับรู้ปีหกสี่
ครับมูลค่าที่สำหรับปีหน้าที่มองดูที่ plan เจ็ดร้อยล้านถึงเก้าร้อยล้านประมาณโปรเจกต์หนึ่งอาจจะพันล้านอีกอันหนึ่งสองพันล้านอย่างเงี้ยแต่แต่การรับรู้รายได้ก็คง สามสี่ ปีนะงานหลักของเราในช่วงสามสิบกว่าปีย้อนหลังเนี่ยก็คือเราก็ทำหน้าที่ออกแบบและทำหน้าที่ควบคุมงานก่อสร้างอันนี้เป็นงานหลักเลยเป็นอาชีพของเรามา consultant ก็ทำงานอย่างเงี้ยไปศึกษาโครงการว่าตรงนี้มันจะเหมาะไหมที่จะเป็นรถไฟสายสีทองอย่างเงี้ยศึกษาแล้วก็ทำ feasibility study ให้เขาเขาเห็นว่าเหมาะสมปั๊บก็จ้างออกแบบรายละเอียดงานพวกนี้ก็เป็นเรื่องของงานออกแบบละกันในส่วนที่หนึ่งหลังจากที่ออกแบบเสร็จเรียบร้อยเขาก็เอาไปประมูลพอประมูลก็ได้ผู้ก่อสร้างผู้ก่อสร้างเป็นอิตาเลียนไทยชิโนไทยชอกันช่างเป็นอะไรนี่เป็นตัวอย่างนะฮะบริษัทเพราะมันเป็นเรื่องของ infrastructure บริษัทพวกนี้ก็จะได้ก็ไปก่อเขาก็ไปก่อสร้างเราก็ไปประมูลเป็นคนคุมงานซึ่งโอกาสที่เราได้ออกแบบมาแล้วเนี่ยในการที่จะไปควบคุมงานเนี่ยประสบการณ์หรือศักยภาพเราก็จะมีมากกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีโอกาสที่จะได้งานส่วนนี้อันนั้นแล้วบางอย่างเนี่ยงานมันใหญ่ฮะบางทีเราคุมงานคนเดียวไม่ไม่หมดหรอกครับไม่ไม่พอแล้วก็ชวน partner บริษัทที่สองที่สามว่าคุณมีคน engineer อีกขนาดนั้นขนาดนี้ไหมก็บวกกันอันนั้นก็เป็นงานก่อสร้างอันนั้นเป็นงานฐานเลยพื้นฐานของของ consultant ส่วนที่บอกว่างานออกแบบพร้อมก่อสร้างนั้นเป็นงานที่ Index น่าคิดหรือว่าผันตัวหรือว่าปรับตัวเข้ามาสู่สู่เทรนด์ของปัจจุบันเพราะเทรนด์ของปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่ารัฐบาลยิ่งโครงการใหญ่ๆเขาไม่ต้องจ้างออกแบบรายละเอียดแล้วเขาไม่ต้องไปจ้างควบคุมงานนั่นเขาทำออกแบบพร้อมก่อสร้างหรือว่าเรียกว่าสัมปทานเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ซี พี ยกตัวอย่างเนี่ยเขาก็ทำรถไฟสามสนามบินเป็นแสนล้านนะหรือว่าหรือว่าบางกอกแอร์เวย์บวกกับ บี ที เอส ไปสัมปทานของสนามบินเลยนะอีกเป็นแสนล้านอะไรอย่างนี้อันนี้เรียกทำนองเดียวกันนะคือเหมือนเหมือนออกแบบพร้อมก่อสร้างแต่ gap ล่างๆเนี่ยระดับหมื่นล้านหรืออะไรลงมาเนี่ยหรือบวกลบนะฮะมันยังมีที่ที่เราก็หวังว่าจะมีโอกาสเข้าไปเสริมตรงนั้นเพราะฉะนั้นการออกแบบพร้อมก่อสร้าง partner เราเนี่ยที่เป็นผู้ร่วมงานเนี่ยยกตัวอย่าง อีกนิดละกันว่าสมมติว่าอาคารนี่ถ้าเป็นประมูลก่อสร้างธรรมดาผู้รับเหมารายใดรายหนึ่งก็มาประมูลได้พอประมูลได้แล้วเอางานไฟฟ้าเนี่ยไปถาม sub ไฟฟ้าไอ้คุณทำ sub งานนี่ sub นี้ไฟฟ้านี่คุณเสนอเท่าไหร่เขาก็แบบไปคิดคิดแล้วเจ้านี้อาจจะเสนอสามสิบเจ้านี้เสนอยี่สิบยี่สิบห้าผู้ว่าจ้าง contractor main contractor ค่อยไปเลือกเอาว่าจะเลือก sub ไหนแล้วก็ต่อรองกันไปอันนั้นเป็น sub แต่ของเราที่ว่าออกแบบห้องก่อสร้างเราไม่ใช่อย่างนั้นเราจะเอา partner เราที่มีศักยภาพเช่นว่างานไฟฟ้าเนี่ยบริษัท A ดีบริษัท A นี่มีประสบการณ์ดีหรือว่าเราอาจจะเอาสองรายเอา A กับ B เช็คกันคุณมาคิดคิดดูที่ว่าคุณมีความเข้าใจคุณออกแบบอย่างไรได้ราคาจากเจ้านี้ปั๊บเราตกลงกันได้ราคาไฟฟ้าได้ราคาประปาได้ราคารวมกันทั้งหมดเราก็เอางานออกแบบกับงานที่เราควบคุมงาน cost ตรงนั้นไปใส่ on top เหมือนเหมือนเราไปคุมงานอื่นๆตามปกติแล้วรวม overall ทั้งหมดก็เป็น design build แล้วประมูลได้พอประมูลได้ปั๊บ partner เราที่ทำงานที่ที่เสนองานเราไฟฟ้าเราก็ให้เขาทำไฟฟ้า partner เราที่เสนองานตอนที่เรื่องประปาเรื่อง mechanical เรื่องแอร์ก็เขาก็มาทำตรงนั้น อ่าอันนี้จะเป็นเป็นเป็นเรียกว่าพันธมิตรทางธุรกิจนะฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นก็เราต้องคัดเลือกกันก่อนฮะ พอพอได้โปรเจกต์นี้แล้วโปรเจกต์หน้าเราเห็นว่าเขายังทำกับโปรเจกต์กับนี้กับเรายังไม่เสร็จในการที่จะทำโปรเจกต์หน้าเนี่ย เพื่อเสนองานเราก็จะเอาเจ้าอื่นแหละแต่เราก็จะให้เจ้าเดิมเนี่ยให้อยู่ช่วยกันหน่อยอยู่ลองช่วยเช็คราคาด้วยเท่าไหร่อย่างเงี้ย อันนี้ถ้าเกิดว่าเช็คเนี่ยเราก็จะได้เป็นการตรวจสอบ
ค่ะเดี๋ยวขออีก สักหนึ่งคำถามสุดท้ายนะคะเชิญค่ะ
ครับ
เอ่อถามในส่วนของ
เชิญนะฮะครับก็เป็นออกแบบห้องก่อสร้างจะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับ
เอ่อเห็นเมื่อกี้ทางทางพี่ชัยนพูดว่าตัวเอ่อเหมือน
สามไตรมาสประมาณสี่ร้อยล้าน
อ่าน่าจะอยู่ประมาณสักเดี๋ยวผมนึกกันนะฮะ
แต่ไตรมาสสี่
น่าจะหกร้อยล้านนะหกร้อยล้านครับหกร้อยล้าน
หกร้อยครับ
เพราะว่าเราเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ทำ design build เนี่ยเป็น consultant เนี่ย เรายังมีผลกำไรแต่ในขณะเดียวกันดีไซน์คนที่ออกแบบหรืออะไรธรรมดาเนี่ยนะฮะก็หลายๆบริษัทนี่ก็จะแย่ไปเลยเพราะว่าโควิดเพราะว่างบประมาณที่ล่าช้าเนี่ยแต่ด้วยด้วยธุรกิจที่เรามีอยู่อย่างเงี้ยทำให้เรา survive ได้ ครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ย งบประมาณปีหกสี่เข้ามาปกติแล้วตอนนี้มีประมูลเยอะแยะงานหลวงที่ออกมาตามตามตามงบประมาณก็ตอนนี้พูดได้แล้วคือตอนที่เรา filing ไป นะฮะรันเวย์ taxiway เนี่ย เราก็ไปเซ็นสัญญา job เล็กๆกับเขาอีกอันหนึ่งก่อนเพื่อเตรียมพื้นที่นะถมดิน ประมาณยี่สิบเจ็ดล้านนะฮะ เราก็จะไปควบคุมงานเขาประมาณสักถมดินนี้ก็ประมาณสักปีนึงอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เขาจะเอาพอเขาจ้างผู้รับเหมามาถมดินก่อนเพื่อจะเอาพื้นที่นั้นเป็นส่วนส่วน taxiway และส่วนที่ parking เพื่อจะสร้างโรงจอดเครื่องบินสร้างอื่นๆส่วนตัวที่มันเป็นรันเวย์จริงๆนะฮะสองหมื่นกว่าล้านแล้วก็ค่าควบคุมงานอีกสอง สามร้อย ล้านเนี่ยคาดว่าเขาคงจะประมูลในในปี หกสี่ แล้วก็ประมูลงานส่วนนี้ก็เป็นงานส่วนของกองทัพเรืออ่าไม่ได้อยู่เพิ่มเพราะว่า
ส่วนนี้เพิ่มมาไตรมาสสี่
ฮะ เพราะเรามีแค่สามไตรมาส
ไตรมาสสามณไตรมาสสาม
ก็จะบวกกับบวกเพิ่มเข้าไปเพราะใน filing นี้เราก็ไม่ทราบว่าเราจะได้งานเมื่อใดไงแล้วพอมาเดือนพฤศจิกามันก็เดือนที่แล้วเนี่ยเราก็มาเซ็นสัญญาผู้ที่จะเป็นผู้ที่บริหารงานหรือลงทุนเนี่ยก็จะเป็นบริษัทบาร์บวกกับบริษัทปตท.ซึ่งเขาจะยื่นประมูลเนี่ยในเดือนมกราวันที่แปดเขาจะยื่นตรงนั้นนะก็หลังจากยื่นแล้วโดยการประมูลหรือสัมปทานนี่ก็ประมาณสัก
ครับ
สองสาม เดือนถ้าไม่ติดอะไรนะฮะเขาก็คงมีโอกาสได้เซ็นงานสัมปทานพอเซ็นงานสัมปทานแล้วเนี่ยทางด้าน Technical Support หรือทางด้านออกแบบเนี่ยวันนี้ผมในนามของบริษัท Index นะฮะก็ขอขอบคุณนักลงทุนนะขอบคุณท่านสื่อมวลชนนะฮะที่ได้ให้ข้อมูลกับนักลงทุนทำให้การเปิดตลาดในวันนี้นะฮะก็ราคาก็สูงขึ้นมาจากจากที่ทางที่ปรึกษาได้พิจารณาคอสว่าเป็นอย่างไรนะก็เพิ่มสูงขึ้นมามากเกินที่เราคาดไว้นะดีใจดีใจมากและเราก็ตั้งใจว่าสิ่งที่เรามองข้างหน้านะก็คงจะมีงานอะไรอีกมากมายที่จะเป็นการพัฒนาด้านสาธารณูปโภคของรัฐทั้งเมืองใหญ่ที่จะเกิดขึ้นก็เริ่มมีการพัฒนาเยอะแยะอันนี้ก็ขอฝากทางนักลงทุนได้พิจารณาฝากสื่อท่านสื่อมวลชนทุกๆท่านข้อมูลนะที่ที่ผมได้ให้ไว้ขอบคุณทางด้านฟินันเซียและ เอ พี เอ็ม นะที่ได้ช่วยเหลือเรามาอย่างทำงานอย่างหนักพี่แกะพี่โน่ดร.ป้อมอีกนะก็ขอบคุณทุกๆท่านนะขอบคุณครับ